มาพบพ้อหน้ากันตามสไตล์สไตล์ สบายสบายสไตล์ Rin คือเก่านะจ้า มื้อนี้ ก็สิมาเว้ากันต่อเนื่องเนาะ ไอ้ว่า มื้อนี้สิมาในหัวข้อเกิดเป็นคนจนมีดีอะไรจั่งซี้เนาะ เกิดเป็นคนจนมันมีความอดทน อดกลั้น อดออม กินง่าย อยู่ง่าย แต่ว่าบางเทื่อก็สิมาเปรียบเทียบสมัยซุมื้อนี้ มันบ่แม่น มันสิ มันสิแม่นเป็นบางคนเนาะ แต่สมัยก่อนนี่เนาะ คนจนสมัยก่อนกับคนจนสมัยนี้มันแตกต่างกันเดะพี่น้อง คนจนสมัยก่อนนี่ ตื่นขึ้นมานี่สิมีหน้าที่ของไผของมันเดะ สิแบ่งกันเฮ็ดงานช่วยกัน ตึงตั้งตึงตังเดะ เด็กน้อยสมัยก่อนเนาะ อั่น ช่วยกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยพ่อช่วยแม่ตั้งแต่ หัวเท่านิ้ว ก้อยก็ว่าได้อะเนาะ เปรียบเทียบซื่อซื่อ แต่ซุมื้อนี้ อู้ย ขนาดจบ ป. หก แล้วก็ยังหาข้าวหาน้ำให้ลูกกินอยู่แหม อันน่ะบ่ได้เบิ่งไกลเดะนี่ เบิ่งตั้งแต่ลูกหลานเจ้าของซื่อซื่อเดะนี่ ว้า มันคือแตกต่างกันแท้ จนเข้ามัธยมแล้วยังหาข้าวหาน้ำให้กันกินอยู่หั้นแหม แต่ว่ามันก็เป็นตามยุคตามสมัย สิไปเว้าไผบ่ได้เนาะซุมื้อนี้ มันก็เป็นทุกบ้านทุกหลังคา เกือบทุกหลังคาก็ว่าได้เนาะ มันน้อยคนเดะ อั่น สิหาเองเนาะสมัยนี้เนาะ <laughs> คนจนคนรวยแยกแยะบ่ออกแล้ว แต่ก่อนนี่คนจนคนรวยมันแยกแยะออกเดะ ถ้าคน คน คนจนสมัยก่อนนี่เนาะ มันก็สิแนมเบิ่งตั้งแต่คนรวยเดะ เพิ่น โอ้ย เพิ่นคุณลูกคุณหนูเนาะ เพิ่นคือได้อยู่ดีกินดีแท้ อันนี้ล่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นเนาะ จุดเริ่มต้นของการที่อยากจะมี อยากจะได้ อยากจะดีด อยากจะเป็นคือเพิ่นจั่งซี้เนาะ มันก็เลย มันก็เลยเฮ็ดให้เราดีดโต มันมีพลัง มันมีความใฝ่ฝันที่อยากจะไป อยากจะเป็น อยากจะเห็น อยากจะฮ่างจะมีคือเพิ่น ส่วนหลาย ส่วนหลายเนาะ พวกที่เป็นเจ้าเป็นนาย เป็นคนร่ำคนรวย ถ้าเล่าอดีตมาน่ะ เพิ่นก็เป็นคนจนมาก่อนเดะ เพิ่นก็หาเช้ากินค่ำ เก็บเล็กผสมน้อยมาตลอดตลอดเลยด้วยน้ำพักน้ำแรง แต่ว่าก็หลายคนเนาะ บรรพบุรุษของเพิ่นร่ำรวยมา เพิ่นก็ไปต่อยอดของเพิ่นมันก็ง่ายขึ้น แต่ว่าถ้าคนจนนี่ โอ้ย <laughs> ต้องดิ้นรนเอง ต้องหาเอง อ่อนน้อมทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อความอยู่รอด เพื่ออยากได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เพิ่นสิบ่แม่นว่าเถ้าแก่หรือว่าเจ้านายเพิ่นสิโขกสิสับปานใด ห่าลางเทื่อก็ต้องทนจั่งซี้ อั่น บ่ทนบ่ได้ เดี๋ยวสิบ่มีเงิน คนข้างหลังยังรออยู่จั่งซี้ มันมันความอดทนมันดีเดะพี่น้อง มันเฮ็ดให้แบบ มันมีพลัง ถามว่างานทุกงานน่ะ งานทุกงานน่ะมันดีสำหรับเราเลยล่ะ เพราะหยัง เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ มื้อใดมื้อหนึ่งเราอาจสิได้เก็บสิ่งนั้นมาใช้คือกัน พูดถึงน่ะ บ่ต้องไปเกี่ยงดอกว่างานนั้น โอ๊ย เพิ่นใช้หนัก เพิ่นใช้เวียกหนัก ถ้าไปคิดจั่งซั้นเราสิบ่ได้มีความรู้เดะ เราต้องคิดว่า เออ เพิ่นเฮ็ดให้ เพิ่นให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เราสิจำ เราสิจำเอาประสบการณ์ตรงจุดนั้นจุดนี้ ทุกงานมันสิมี มันสิมีข้อดีของมันอยู่หั้น รินคิดจั่งซั้นเดะ อีหลี ที่ผ่านผ่านมาน่ะ รินเป็นลูกน้องเขารึว่าอิหยังจั่งใด รินสิเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาหมดเลย รินบ่ได้คิดว่ารินไปเป็นขี้ข้าคนเดะ รินคิด รินเฮ็ดงานนี่ รินคิดว่าสักมื้อหนึ่งถ้าเกิดว่าฉันมี ฉันจะพัฒนาจุดใดจุดใด ยามเราเข้าไปเฮ็ดงานในหม้องใดจั่งซี้ เราจะเห็นจุดเด่นและจุดด้อยของสถานที่นั้นนั้นเนาะ ให้ลอง ให้ลองหยิบจับตรงนั้นมา มาใช้ มันสิเกิดการพัฒนาขึ้นเดะพี่น้อง ห้าม ลองเบิ่งเด้อ ถ้าบ่เชื่อรินว่า เพราะว่ารินบ่เคย บ่เคยคิดเดะว่ารินสิไปเป็นขี้ข้าคนรึว่า อั่น ไปยอมให้เขาใช้ เอ้อ ถ้ารินได้ไปเป็นลูกน้องคน รินเฮ็ดเต็มที่เลยเดะ เต็มสุดสุด เพราะหยัง รินอยากเรียนรู้ รินอยากรู้ รินอยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ รินสิจัดเต็มจัดเต็มเลย แล้วก็สิบ่มีการคดโกงไผพร้อม อีหลี นิสัยของรินมันสิเป็นมาแต่น้อยล่ะ มัน มัน มันสิ มันสิเฮ็ดจั่งซั้น รินถึงเจอปัญหารึว่ามาเปิดร้านเปิดหยังจั่งซี้ รินบ่ค่อยมีปัญหาเดะ เหมือนกับมัน มันถูกแก้มาโดยตลอดจั่งซี้นะพี่น้อง รินก็เลยคิดว่ามันบ่มีปัญหาอิหยังในชีวิตริน นอกเสียจากเรื่องภาษาเด้อ มาอยู่นี่เนาะ ยามมีเรื่องมีราวจั่งซี้ มันยากอยู่เดะ แนวภาษาของเขามันบ่แม่นภาษาของเราเนาะ โอ๊ย มันก็แก้ยากอยู่เดะ อั่น <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังดอก พูดถึงว่าเราเป็นคนจนมาแล้วเรามีความอดทนสูงจั่งใด สิเป็นจั่งใดก็ได้คือเก่าหั้นล่ะ พูดถึงมันก็อย่างน้อยน้อยเราก็มีชีวิตที่ใช้ระวังขึ้น สิเฮ็ดหยังสิเป็นหยังก็ช่าง ยิ้มให้ตลอด ยิ้มให้กับทุกปัญหา บ่ว่ามันสิเป็นอิหยัง เราเป็นคนจนเรา เราก็ต้องมีน้ำอดและน้ำทน มี มีอิหยัง ความอดทนที่จะต้องรอ ความอดทนที่จะต้องต่อสู้กับทุกๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ Rin ถึงบอกว่าโชคดีนะที่ Rin ได้เป็นคนจน ถ้า Rin เป็นคนรวยนะ Rin คือสิบ่ผ่านดอกคืออุปสรรคและปัญหาทุกสิ่งอย่างน่ะ Rin คือสิเบื่อ Rin คือสิเปิดหน่าย Rin คือสิกลับไปโดนแล้วจั่งซี้นะ เพราะว่ามาหนทางก็ตะกุกตะกัก ชีวิตก็บ่ราบรื่น สามีก็บ่คือไทบ้านเพิ่นจั่งซี้ Rin น่ะว่า โอ้ กูสิไปจั่งใด ตอนแรกน่ะ โอ้ มืดแปดด้านเลยเดะ แต่ซุมื้อนี้เหรอ อุ๊ย ขอบคุณนะทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณปัญหา ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณที่ได้เกิดเป็นคนจนจั่งซี้ <laughs> เอาก็บ่มีหยังหลายดอก ก็มาเว้ากัน เว้านัวหัวม่วนซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง มาเว้าให้กันฟังแต่ละมื้อแต่ละวันนั่นล่ะ จักสิเว้าเรื่องหยังเนาะ ก็หาเรื่องมาเว้ามาคุยกันไปซั้นล่ะพี่น้อง ก็แค่นี้ล่ะเนาะ เอาพอสมมาสมควร เดี๋ยวยาวหลายก็สิขี้คร้านฟังกันเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs>